User was moved out of your left your channel.
วัดได้นะมาดิมาดิมาดิวัดได้ทุกอย่าง วัดได้ทุกอย่างไอ้น้องมาดิต่อยก็มาดิต่อยก็มาดิอันเลียวเนี่ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะขยะเอาปะล่ะ
User joined your channel.
มาดิกูต่อยเนี่ยกูต่อยเนี่ยมาดิ
User joined your channel.
มาดิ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 
เอาว่าไงครับ
ฮัลโหลผัวกูขอลองวินหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
เอามึงลอง อ่า
ได้ยินนะครับ
ออกจากหนึ่งศูนย์
เหี้ย เขาได้ไงวะ โอ้ยบางอันต้นจะละบาง บางพอบางเดี๋ยวมันร้อง ไอ้บางน้ำกี่หมัดแล้วเนี่ย
ตาคะเขาเสียงหลุดอะค่ะ
เสียงหลุดแล้วครับ
ค่ะ เขาเขาหมัดเขาจมแปลกๆอะค่ะสตาฟเช็คให้หน่อยได้ไหมคะ
ขอดูโอเวอร์เลยนะครับ
เขาพูดว่าเดี๋ยวอะไรหลุดหลุด
ห้าสิบบาทเรื่องมากขนาดนี้เลยเหรอ
เหี้ย เขาได้ไง
อันนี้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 ใครต่อยอะโทมัสอันนี้ใครใครต่อยมึงอะ
บางบางกับผัวมัน
อ๋อ
โอ้ยบางอันต้นจะละบาง
โอ้โห
บางพอบางเดี๋ยวมันร้อง
ตาวคะดูดิเดี๋ยวมันร้อง
เดี๋ยวต่อยห้าร้อยอ่ะ เดี๋ยวต่อยห้าร้อยอ่ะ
ไอ้บางน้ำกี่หมัดแล้วเนี่ย
มันจมยังไงวะมันเด้งไม่ขึ้นเองหรือเปล่าวะ
สตาฟคะดูช็อตนี้ค่ะ คือยังไงคะแล้วเขาปล่อยเห็นสตาฟเห็นเขาปล่อยไหมคะ คือกบเกลื่อนความจมค่ะ สตาฟคะยังไงคะเนี่ยช็อตเนี้ยยังไงคะ ดูดิหมัดอย่างจม
ได้ครับ
บอกจะต่อยห้าร้อย
ยึดตังค่ะยึดตังค่ะยึดตังค่ะยึดตัง
เสียงเหมือนโทรศัพท์ มันกล้าหรือโทรใครในคอม บังใส่เสื้อต่อยได้เลยนะเว้ย
นี่ขนาดบังกูต่อให้
มันต่อยยากป่ะนะเว้ยก็แต่
ยากดิ
มันต้องมานั่งเด้งเด้งเฮียอะไรเออ
โอ้ยไอ้บังกูนำกี่หมัดแล้วเนี่ย โอ้ย ต่อยแบบนี้เหมือนเพื่อนกูต่อยต้นกล้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย มึงโปรปะเนี่ย เฮ้ยมึงต่อยเซงเดียวเลยสัตว์เล่นข้าหมัดเหรอ มึงปิงเท่าไหร่เนี่ยมึงปิงเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมึงปิงเท่าไหร่เนี่ยขอดูปิงนี่ขอดูปิงนี่ ขอดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่
ไอ้นวินกดตัดเลย
ไม่ต่อยแล้วไม่ต่อยแล้ว ตับเอาเงินมาให้ผมเลยก็ได้ครับ เขาจอดับไปสองรอบอะ กลางแม่
คือแบบมัน
อย่าเลื้อนดิ
คือคอมคอมของมันดับเองอะเขาไม่ได้ตั้งใจนี่ก็ต่อยต่อเลยนะ
ไม่ผมเขาเขาดับไปหลายรอบแล้วอะมันตั้งใจแล้ว
ต่อยต่อเลย
หมื่นหนึ่งเฮียอะไรรั่วเลยมันทะเลาะกับไอ้เหี้ยแทนงงเลยสัตว์
มีเสียงได้ไหม
เล่นอะไรเฮ้ยต่อย
เฮีย
ขอดูเลยตอนต่อย อ่ะเดี๋ยวดูนับดูนับขอดูนับหน่อย
ไหมคะ
เอ๊ะ
วินแรกเฮียอะไร
แต่
นะสองวินสองขอดูวินสอง
เล่นทบ
มึงบอกว่ากู
มามามา ไหนไหนวะเลยไหน
วี
วินเท่าไหร่นี่วินเนี่ยดูดู อ่ะอันนี้หนึ่งสอง
เสียงหลุดอ่ะ
ใกล้ สองสาม เฮ้ยมึงปิงเท่าไหร่เนี่ยขอดูปิงนี่ขอดูปิงนี่ เอ้ยต่ออะไรสามสามอะไรสามสามอะไรเฮ้ยไม่เห็นมีเถียงตะกอเลย
ปิงเท่าไหร่อะขอดูปิงนี่ขอดูปิงนี่
มึงไม่มีตังค์เล่นนะกูอยากเล่นเยอะๆกับมึงไงเออ รถไม่ ไหนเปิดดิ ไม่มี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 สองไม่มีสองสตาร์ครับไม่มีสองช็อตครับไอ้เหี้ยนี่ไม่มีสองช็อตไม่มี win win ที่สี่กับ win ที่ห้า ขอดู win ที่สี่กับ win ที่ห้าครับไม่เกี่ยวครับคอมดับคอมดับไม่เกี่ยวคอมดับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคอมถึงคอมดับมันก็ไม่เกี่ยวอ่ะ มึงก็ต้อง save ไว้อ่ะตอนต่อยอ่ะก่อนคอมจะดับมันก็ต้อง save ไว้อยู่แล้ว
ตอนแรกสกอร์อะไร
ไม่สตาฟสตาฟสกอร์เขานำผมห้าสามถ้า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 เขาถ้าเขาถ้าเขาแบบ มันมันมันต้อง save win ที่สี่อะสตาฟเข้าใจปะมันต้องมี win ที่สี่มันต้องมี win ที่สี่เข้าใจปะ win ที่ห้าผมผมไม่เอะใจนะมันต้องมี win ที่สี่ไง win ที่สี่มัน save ก่อนก่อนได้อะ
งั้น
มันยังไม่ดับ
ฝั่งฝั่งบอลเองเองมีไหม
ให้นกหวีดเข้าดิมาดิ
ถ้าผมขอดูขอขอดูของเขาไง อ่ะกูขอดูของมึงมาดูที่อะไรของกูอะมึงมึนเลยเนี่ยกูขอดูจอมึงจอมึงแปลก win ที่ win ที่ห้า สี่สี่สี่สามอะไรพ่อมึงอะกูนำไอ้สัตว์กูต้องนำกูต้องนำเป็นสามสามสี่ มึงสามกูสี่ อะไรเอาสรุปยังไงให้กูนำนะให้ให้กูนำสี่สามนะไอ้สัตว์